ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมตีลังกาคนละ3ตลบ ตบไลค์คนละ1ที กด sub คนละ1ครั้ง กดแชร์คนละ1บ้อง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้คนทำ channel ด้วยนะครับผม <laughs> มีไหม up skill 1ก่อนนะฮะ เพื่อไว้พุ่งแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะได้ <laughs> ไปแล้วเด็ดเด็ดเอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับรายการ The For Game นะครับผม <laughs> วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับตามคำเรียกร้องนะฮะ Kil'groth นั่นเองนะครับผมกับการเล่น Kil'groth สายแย่งป่านะฮะนี่จะเห็นได้ว่าผมเอา Punish มานะครับผมกับการ solo rank กันเลยทีเดียวเนี่ยฮะในวันนี้ <laughs> โดยฝั่งเราก็มีแกล็กวูคองลอเรียลยอนแล้วก็ตัวผม Kil'groth เนี่ยฮะเราจะเล่นเป็นตัว offlane โดยใช้ Punish นะครับผมแล้วก็เราจะเน้นในเรื่องของการป่วน buff กันด้วยนะครับผมจริงๆเอาตรง Kil'groth เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผมแต่ว่าแบบ <laughs> มีน้องๆขอมาเยอะไงนะครับผมเราจะเอ้ย ทำไมมันดูตัวใหญ่อะวะ Kil'groth นะฮะ โอเคนะครับผมสิ่งที่เราจะออกนะฮะเป็นธนูฟาร์มแล้วก็ target จะตั้งเป็นพลังชีวิตใกล้ที่สุดนะครับผมนี่นะฮะส่วน rune ที่ผมใส่ผมจะใส่เป็น Golden Body Spirit แล้วก็ Dragon นะครับผม up skill 1นำนะครับผมมีไหม up skill 1ก่อนนะฮะเพื่อไว้พุ่งแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะได้ <laughs> ไปแล้วเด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 โอ้โหยังอย่างหน้าด้าน หน้าด้านจัดๆได้แล้วผมมีบอกเพื่อนก่อนนะ <laughs> มาค่อย up skill 2นะครับผม ไอ้ถ้าจะเล่นแย่งนะ อันนี้ย้ำเลยนะครับผมถ้าจะเล่นแบบแย่ง buff แบบผมนะฮะ up skill 1ก่อนก็คือเอาไว้พุ่งผ่านกำแพงเพื่อที่จะ ไปลัดในจังหวะแรกให้ได้นะฮะเราก็ดูเลือด creep ดีๆไว้ แล้วก็กด punish เนี่ยเราก็จะได้มาแบบนี้นะฮะ <laughs> โคตรป่วนนะผู้ชม ป่วนจัดปั่นจัดจังหวะนี้ เจอสกัดว่ะ โอเค สาย burst damage กับสายแบบ DPS นะฮะเรียกได้ว่ายืนกันได้ยาวๆเรากับสกัดนะครับผมพระจับสวัสดีคุณลุงพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม สกัดเขาเล่นพุ่มว่ะวูคองมาว่ะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมรอให้วูคองมาต่อยนะฮะเข้าเพื่อน ฟึบชึบโอ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว <laughs> เรียกได้ว่าเราก็จะมี sustain นะครับผมหรือว่าดูดเลือดในการยืนเลนนะฮะส่วนสกัดก็มีเหมือนกัน คือตีกันแบบ ตีกันทั้งชาตินะฮะโอเค เราจะได้เลเวล4แล้วนะครับผมในจังหวะนี้นะฮะ แต่จริงๆในเกมนี้เนี่ย บอกเลยว่าผมไม่ควรหยิบ Kil'groth มานะฮะแต่ว่าที่ผมหยิบมาก็เพราะว่าผมตั้งใจจะมาอัดคลิปนะฮะ <laughs> เพราะว่าในเกมนี้ปึ๊บปึ๊บ ยังก่อนยังก่อนเอาดิเอาดิเลือดเต็มแล้วแป๊บเดียวนี่ฮะ ในเกมนี้เนี่ยผมเจอตัวที่แพ้ทางหลายตัวมากนะครับผมอเลสเตอร์ไวโอเลตนะครับผมว่าจะ ไป ยังไงยังไงเพื่อน <laughs> เรียกได้ว่าเงินนำสามารถห้าวได้นะครับผมนี่ ออกเป็นธนูฟาร์มนะฮะเดี๋ยวถ้าได้ธนูฟาร์มเนี่ยเราก็จะได้ดูดเลือดโดยที่ไม่ต้องใช้ skill 2นะฮะนั่นเรียบร้อยเราเรียวเราวัดเจ้าโอ้โห โอ้โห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 เอาดิเอาดิยังไงเราโอ้โห มาดิครับผม ตามเข้ามาในป้อมพี่ในป้อมเลยพี่ตามมาโอ้โหพี่เขาไม่กล้าว่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันทุบมัน เฮ้ยเอ้ยหนึ่งเดียวโอ้ย สวยจัดจัด โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ <laughs> โอ้โหเลนบนเราก็สวยเลยอย่างนี้นะฮะเพราะว่าดวงมาตายที่เลนล่างนะครับผมเอามาพูดกันต่อโอ้โห พูดไปเล่นไปแล้วกันนะครับผมในเกมนี้นะฮะ ผมเจออเลสเตอร์ไวโอเลตแล้วก็เซฟิล่า3ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ Kil'groth โคตรจะแพ้ทางนะฮะ เพราะว่า มันเป็นตัวที่มี stun ระยะไกลแล้วก็แต่ละตัวเนี่ย skill ระยะไกลหมดเลยนะฮะ คือเราจะค่อนข้างเสียเปรียบ แต่ว่าเพื่อท่านผู้ชมนะครับผมก็หยิบมาเล่นนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเล่นยากแล้วก็มาเพื่อน มันจะเล่นยากแล้วก็เสียเปรียบนะฮะแต่ไม่เป็นไร <laughs> เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ และหยิบมาลงแรงด้วยนะปัญหา เฮ้ยนั่นไงเฮ้ยเหรอเชื่อ ไม่เอานะฮะขี้เกียจเล่นกับมัน ไอเอาอะไรเพื่อนบูคองสวยครับผมโอ้โหมันนี่ไงมันตีไปมันตีไปนิดนึงเพื่อนสวยกูไปแล้วเพื่อน bye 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 ได้เซฟิล่าแล้วสวยจัดๆบูคองตีหนึ่งที งามมากนะครับผมมา เหลาป้อมเลยนะฮะในจังหวะนี้ จะมีใครมากันปะมีด้วงนะมีด้วง ด้วงอยู่ไหนวะเนี่ยไม่รู้ นะฮะ ว่าเอาก่อน มา skill 2ดูดเลือดป้อมได้ชึบชึบชึบมันมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยโดนแมลง แมงงองแง่งนะครับผมโอ้โหเกือบตาย นะฮะ เดี๋ยวต้องโอเคนะครับผมได้รองเท้าเกราะมาแล้วนะฮะ สกัดวะ โอ้โหเราเลือดน้อย เราต้องเคลียร์ creep ชุดนี้ก่อนถ้าไม่เคลียร์นี่สกัดเข้ามา ผมว่าแตกแน่นอน นะฮะมันอยู่ในพุ่มวะ นี่ไง มาดิเพื่อนในป้อมมากล้าปะล่ะ <laughs> กล้าปะล่ะในป้อม สกัดหายน่าจะไปกลาง หรือไม่ก็อ้าวโอเคโอเคมันไปกลางแล้วมันไปกลางแล้ว เอาป้อมเลยแล้วกันนะฮะ ยังไม่สามารถไปช่วยเพื่อนได้นะครับผมตอนนี้ ปล่อยเพื่อนเผชิญ ชะตากรรม ปล่อยเพื่อนเผชิญสิ่งที่ นะฮะที่มันต้องเกิดโอ้โหเพื่อนเราตายชิบหายไว้พวง มาแล้วเพื่อนอเลสเตอร์คือคีย์กอดเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหให้กูพูดเถอะมาเพื่อน ลากแล้วจังหวะนี้ โอเค ulti เลยแล้วกันจะได้ไม่โดนปัดสวยปึ๊บโอเคได้ buff ฟ้าแล้วเพื่อนยาวเพื่อนยาวโอ้โห เพื่อนโดน <laughs> ตัดแนวหลัง สวยอยู่นะครับผมเฮ้ยแก๊กโดนจับ แก๊กช่วยได้ไหมเพื่อนโอ้โหแพ็กโอ้โหแพ็กแก๊กโอ้โหไม่รอดแต่ยังไงอย่าทำเพื่อนฉัน เรียบร้อยนะฮะเลเซอร์อเลสเตอร์โอ้โหโอ้โหโอ้โหคือ Kil'groth มันมี skill ที่สามารถกัน CC ได้ก็จริงนะฮะแต่ว่าเฮ้ย เดี๋ยวรอเลี้ยว ทีเดียวเอาเลยเพื่อน พุ่งมา punish ให้เท่ๆแค่นี้นะครับผม <laughs> พุ่งมา punish ให้โอเคได้ป้อมได้ป้อมรัวๆได้ป้อมรัวๆไปแล้วนะครับผมปลาไหลไฟฟ้า <laughs> คือเรามี skill กัน CC ก็จริงแต่ว่ามันก็ cooldown ค่อนข้างนานนะสำหรับ ulti แล้วก็ในช่วงที่เราไม่สามารถกัน CC ได้เนี่ยโคตรจะเสียเปรียบพวกตัวที่ CC เยอะๆนะฮะสำหรับ Kil'groth นะฮะ ในเกมนี้เนี่ยเจอแบบ ตัว CC เยอะมากนะฮะแต่ละคน เซฟิล่าไวโออยู่ตรงนี้นะ วูคองเอ้าโอ้โห flicker ออกโคตรเทพวูคองกูตายเองแล้วนั่น โอ้โห เข้าไม่ได้เลย ต้องโซนให้ยอนยิงนะฮะอลิเตอร์นี่ตัวปวดเลยยอนระวังยอนเพื่อน ระวังละลายนะเว้ยเขาจะมาบ้านท่านผู้ชม แน่ buff ฟ้าเกิดเดี๋ยวผมขอเคลียร์ creep ก่อนนะฮะ ต้องออกเป็นทารอนนะครับผมเพื่อที่จะเสริม ความเร็วในการตี จริงๆยืนวัดได้นะเนี่ยเอาจริงนะฮะ เรายืนวัดกับมันได้แต่ว่า ก็ฆ่ามันไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะว่ามัน skill พุ่งหนีก็สามารถหนีได้แล้วนะฮะ Kil'groth มันไม่ใช่ตัวที่แบบ มี skill หยุดนะฮะ คือมันเป็นตัวคลุก teamfight ซะมากกว่า ไม่ใช่ตัวไล่จับนะฮะคือไล่จับใครไม่ได้นะครับผม <laughs> ต้องทำใจในจุดนี้นะครับผมโอ้โหสุดยอดบักคัก เลนกลางละลายไปแล้วนะครับผมเพื่อนเรา นะฮะจังหวะนี้ต้องฟอร์สเขมมาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเฮ้ยโอ้โหพุ่งมาแบบนี้ปึ๊บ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 โอ้โหไม่สวยไม่สวยแต่ว่าน่าจะออกไม่ได้น่าจะออกไม่ได้โอเคได้สกัด แต่ก็ตาย เรียบร้อยนะฮะ จะเข้าไปคุกวงในยังไงให้มันสวยๆวะเนี่ยฮะท่านผู้ชม เฮ้ยวูคองยังได้ไปเพื่อนนี่เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห นิดเดียว <laughs> วูคองไปบวกกับด้วงนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าตัว burst damage บวกกัน นิดเดียวว่ะเสียดายแทนอะไรจังหวะนี้นะฮะไปช่วยเพื่อนดีกว่า วิ่งสองเลนนะฮะ สวัสดีแม่สาวเซฟิล่าเซฟิล่าเซฟิล่ามี ulti ไหมเนี่ย มี ulti ไหมเนี่ยโอ้โหน่าจะยังไม่มีแบบนี้ น่าจะยังไม่มีอ้าวมีแล้วกดแล้วด้วยเรา ulti สวนเลยนะฮะมา เพื่อนโอ้ยไม่ได้มีติดตัวก็ได้อ้าวโอ้โหยังดึงได้ยังดึงได้ bye bye ได้อยู่แต่น่าจะ ตายเหมือนเดิม อย่าทำป้อมฉันเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โหดึงไม่ถึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามไม่ได้ตามไม่ได้นะฮะ โอ้โห skill หยุดไม่มีนี่ไง นี่ไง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 เอาเลยเพื่อน ulti อีกแล้วโอ้โหน่ารำคาญที่หายไปแล้วเพื่อนโอ้โหประกัดอย่าประกัดอย่าประกัดโอ้โห flicker ประกัดเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห flicker ประกัดเลย โอ้โหแต่ว่าก็เข้ามาแลกชีวิตเหมือนกันนะฮะ นี่ โอ้โหโคตรงามเป็นไงล่ะโอ้โหลาดได้ฆ่าได้ด้วย สุดยอดปูคอง เฮ้ยจะแพ้ไอ้อย่าแพ้นะเพื่อน <laughs> ผมตายไป4แล้วท่านผู้ชม เจอตัวยิงไกลแล้วก็ตัวซีซีเยอะๆแบบนี้เราจะเล่นยากนะครับผมโดยเฉพาะในเกมนี้เนี่ยอเลสเตอร์บอกเลยว่าโคตรจะป่วนนะฮะ แต่หน้าที่ของเราหลักๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้อยู่ที่การ fight นะสำหรับ Kil'groth นะครับผมมันอยู่ที่การดันนะฮะ เพราะว่า skill หนีเรามีนะครับผม โอเคเพื่อนไหวไหมเนี่ย เชื่อใจเพื่อนโอ้โห <laughs> กำลังจะเชื่อใจ แต่ว่าเราดันได้2เลนนะโอ้โหมีรอเลี้ยวอยู่นะฮะ เพื่อนใจเย็นนะครับผม ใจเย็นนะฮะเดี๋ยววิ่งไป เดี๋ยววิ่งไป hello ไม่ไหวโอเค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 ไม่เล่นไม่เล่นกูจะไปเล่นกับพวกมึง2ตัว <laughs> ไอ้เจ้า โดนดักเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีตัวจะตายอยู่เอาสักตัวเอาดีด้วยโอ้โหโดน burst ก่อน โอ้โหเกือบได้ นะฮะ โอ้โหจังหวะนี้ ชิ้นสุดท้ายผมจะออกเป็นนี่แล้วกันดูดเลือด The Bleed นะฮะ เพราะว่าเราตีไวแล้วนะครับผมในตอนนี้นะฮะเสียแค่อย่างเดียวในเรื่องของการ sustain นะครับผม เฮ้ยเฮ้ย มาอยู่ครับผมดันไว้ หน้าที่หลักๆในการเล่น Kil'groth นะฮะ อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ ดันไว้นะครับผม แล้วก็วิ่งช่วยเพื่อนเมื่อจำเป็นนะฮะมาแล้ว <laughs> อย่าทำ เลเซอร์เอ้ยกูแค้นมึงมานาน ฉันแค้นเจ้ามานานเพื่อนอีกคน ได้ไหมโอ้โหบูของตายแต่รอเลี้ยวสวยครับผม เรียบร้อยเหลือผมเหลือยอนจบได้นะครับผมโอ้โห นึกว่าจะแพ้ตายไป5เลยยังวะเนี่ย <laughs> โอเคโอ้โหไม่จบก็บ้าแล้วนะฮะ มา ฟึบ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 เรียบร้อยตีไม่ถึง10ทีแตกเลยนะฮะ โอเคจบไปนะครับผม <laughs> เกือบแพ้จริงเกมนี้เราเจอตัวแพ้ทางเยอะนะฮะจริงๆผมไม่ควรจะหยิบ Kil'groth มาด้วยซ้ำนะครับผมน่าจะเอาเป็นตัว offlane ตัวอื่นนะฮะ แต่ ยังไงนะผู้ชมมันมีคนขอมานะฮะมันมีคนขอมาก็เลยต้องจัดให้นะครับผมก็จัดให้แล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Kil'groth สายแย่งป่านะฮะเอาผนิตมานะครับผมเล่นเป็น meta เก่ากันเลยนะฮะโอ้โห 9.9 สกอร์เป็นอันดับ3ของทีมนะฮะนี่ <laughs> ทำ damage ได้ไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการแยกดันแล้วก็เอาป้อมเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นหน้าที่หลักๆของเราซะมากกว่านะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผม see you again ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะเดี๋ยวถ้าว่างผมก็มาทำให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ see you ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายอย่าลืมซับและแชร์กันด้วยล่ะ
Laying on the map, it's time to go. All my people in the squad trying to find the foe. We was getting in the groove.